สวัสดีครับนี่ช่างนนท์พามาดูประตูสแตนเลสครับติดกับช่องรั้วกำแพงนะครับเป็นสแตนเลสเกรด304ครับมาเดี๋ยวพาไปชม ทางเดินจะ เป็นหลุมหน่อย เอาตาลลงมาไอจับโทรศัพท์ให้หน่อย โอ้ย ตาลต้องไปยืนนู่นมา อ่ะจับโทรศัพท์ให้พี่หน่อย นี่ครับสแตนเลสเกรด304ใส่ก้อน2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวปิดนี่ สวย อ๋อนี่ ตัวนี้มีขอบยางกัน นี่ครับขอบกำมะหยี่ กันฝุ่นกันกระแทก นี่ครับ ใส่ให้หมดสแตนเลส304นี่ยึดฟุกเข้าเสา นี่ สวย อ่ะถือ เดี๋ยวพี่ล็อกกันอันนี้ครับจะปิดใส่กร2ตัว แล้วก็มีของกุญแจ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ขึ้นกัน มา นี่ครับ นี่ใส่หนวดกุ้งไว้ แล้วก็ เทปูนเข้าร่องนี่ครับ เทปูนเข้าร่องแข็ง ปูนเต็มก็แข็งแรงละนี่ นี่มาดูข้างนอกด้านนอกครับ ด้านนอกปิดเรียบ ไม่มีกร นี่ครับ ปิดข้ามนี่ข้างๆจะเป็นคลอง นะฮะ ยาว นะด้าน เอ้ยลงครับ ครับ สนใจงานประตูรั้วสแตนเลสครับสอบถามได้นะครับ 087-910-6286 ครับแล้วก็ ID Line ครับ NON252598 ครับ มีเพจร้านครับสแตนเลสต้องชอทิพรัตน์การช่างนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับอันนี้ห่างหายไปนานไปหน่อยครับสวัสดีครับ